มาที่สารคดีเชิงข่าวที่เรานำเสนอมาก่อนหน้านี้เนี่ย4 ตอนวันนี้เป็นตอนที่ 5 ตอนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องความคืบหน้าในการนำเสนอร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายซึ่งตอนนี้ผ่านการเปิดรับฟังความเห็นของกฎหมายไปแล้ว และในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยทางโฆษกคณะกรรมาธิการกฎหมายบอกว่าเตรียมหารือกับวิปฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านบรรจุญัตติในวาระเร่งด่วนคาดว่ากฎหมายฉบับนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ความร่วมมือกันทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเพราะที่ผ่านมามีครอบครัวที่ถูกอุ้มหายต้องเผชิญต่ออุปสรรคในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตอนสุดท้ายในสารคดีข่าวชุดสูญสิ้นสูญหายแต่ไม่สิ้นหวังติดตามรายงานจากคุณพรทิพย์โม่งใหญ่ครับ
สยามเทียมวุฒิเหมือนดังเข็มที่โยนไปในทะเล สูญสิ้นแล้วที่เราจะหาเจอ เจ็บปวดมาก คิดถึงลูกเกือบทุกวันไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครเพราะว่า สิ่งที่แม่พูด มันไม่มีแล้วอ่ะมีแต่น้ำตา
เสียงสะท้อนถึงความยากลำบากต่อการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของแม่คนหนึ่งที่ต้องทุกข์ทรมานใจเมื่อลูกชายถูกอุ้มหายไปเพราะต้องเผชิญอุปสรรคตั้งแต่จุดเริ่มต้น
โอ้ตั้งแต่ชั้นสอบสวนเลยค่ะ เอาเป็นว่า ตอนที่กรณียกตัวอย่างกรณีสมชายเนาะพอไปแจ้งความเจ้าหน้าที่จะบอกว่ายังไม่รับแจ้งความ เนื่องจากว่าต้องรอให้ครบ 48 ชั่วโมง ในขณะที่ในความรู้สึกของครอบครัวเนี่ยแต่ละนาทีมันมีค่ามากเลยมันหมายถึงความเป็นความตาย
เมื่อคนหายยังไม่เป็นความผิดทางอาญา ก็เหมือนจักรยานหาย เหมือนนาฬิกาหาย เหมือน iPhone หาย ก็ไม่ได้ถูกนำไปสู่การค้นหาความจริงในช่วงต้นๆ ดังนั้นพยานหลักฐานเนี่ยช่วงต้นๆสำคัญมาก
ประเทศไทยมีรายชื่อบุคคลถูกบังคับให้สูญหายขององค์การสหประชาชาติ 87 ราย ซึ่งทุกรายไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้
ถ้าจะบอกว่าศูนย์จะได้นะ เพราะจริงๆก็คือไม่มีเลย ไม่มีการนำผู้กระทำความผิดในกรณีบังคับให้สูญหายมาลงโทษได้แม้แต่กรณีเดียว นะคะ อันที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือไม่มีข้อหา เพราะบทสันนิษฐานของกฎหมายไทยก็คือถ้าคุณไม่ตาย คุณก็ต้องป่วย ป่วยจนไม่สามารถมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองได้ ดังนั้นญาติจึงไม่สามารถมีบทบาทในการแสวงหาความจริงได้ และการค้นหาความจริงในส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐมีความยากลำบากมากค่ะ เรา ทนายเอกชน ทนายสิทธิมนุษยชน หรือว่าชาวบ้านเองเนี่ยไม่มีเครื่องมือเรื่องเล่าต่างๆ หรือหลักฐานพยานต่างๆ ก็มักจะได้มาโดยที่ อาจจะไม่สามารถนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะสามารถนำคนผิดมาลงโทษ จึงเป็นข้อบกพร่องอย่างมากของกระบวนการยุติธรรมไทย
กว่า 10 ปีกับความพยายามของภาคประชาชนให้การทรมานและการอุ้มหายเป็นคดีอาญานำมาสู่การผลักดันร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายให้เป็นกฎหมาย เสมือนความหวังใกล้ความจริงเมื่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนได้รับเสียงสนับสนุนจากสสทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านกว่า100 คน มีฉันทามตินำร่างพระราชบัญญัติของภาคประชาชนเข้าสู่สภาในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขั้นตอนต่อไปจะต้องผ่านการพิจารณาจากสว
ผมเชื่อว่า แม้สวเนี่ยจะมีการ เล่นแร่แปรธาตุนะครับแปรเปลี่ยนกฎหมายให้ผิดไปจากเจตจำนงที่เราได้มีการพูดคุยกับภาคประชาชนเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าเราน่าจะมีโอกาสผลักดันได้เนื่องจากว่าสสที่เข้าชื่อเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มาจากแค่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่มันมาจากทุกฝ่ายจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยกฎหมายที่ได้รับการร่วมแรงร่วมใจนะครับจากทุกพรรคการเมืองแบบนี้นะครับผมคิดว่าสวก็ต้องเคารพ
ขั้นตอนผ่านเป็นกฎหมายต้องใช้เวลาแต่ยังมีความหวังพอที่จะได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านพิจารณาเป็นญัตติอย่างเร่งด่วน
แล้วผมคิดว่ากฎหมาย ต่อต้านการอุ้มหายและการซ้อมทรมานเนี่ยก็จะเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลซึ่งผมยังเชื่อว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะเห็นว่าการเมืองที่สร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นยังไง
อยากให้มีค่ะ
ทำไมถึงอยากให้มีคะ
เพราะคนโดนจับก็มี กฎหมาย แต่ว่า คนโดนอุ้มไม่มีค่ะ
ระหว่างทางที่รอกฎหมายญาติผู้ถูกบังคับให้สูญหายยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลแสดงความจริงใจด้วยการรัฐต้องหยุดกดดันครอบครัวยุติการร้องเรียนต่อสหประชาชาติรัฐต้องให้สัตยาบันในอนุสัญญาต่อต้านการบังคับสูญหายของสหประชาชาติและธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้มีความเป็นประชาธิปไตยภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมร่างกฎหมายอุ้มหายต้องให้ครอบครัวเหยื่อเข้าไปมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน
คืนศักดิ์ศรีที่พูดคำว่าคืนศักดิ์ศรีก็คือที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ถูกอุ้มหายมักจะถูกทำให้ เชื่อว่าเป็นคนไม่ดีเช่นเป็นทนายโจร เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายนะคะการทำให้คนเหล่านี้เป็นคนไม่ดีนะมันส่งผลกระทบต่อคนที่ยังอยู่มากตรงนี้รัฐต้องพยายามที่จะคืนศักดิ์ศรีให้เขา
กรประเสริฐดำรงกิติพันธ์ถ่ายภาพพรทิพย์ม่วงใหญ่ Workpoint News รายงาน
วันนี้ก็นำเสนอครบถ้วนเป็นตอนที่ 5 นะครับ
ค่ะ
ก็หวังเรื่องการแก้ไขกฎหมายฉบับที่ว่านี้นะครับนำไปสู่การแก้ปัญหาการอุ้มหายบุคคลต่อไปในอนาคต